สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ cast เกม Doctor Driving ทู นะฮะ ก็คือภาคที่สองนั่นเองนะครับผม ซึ่งภาคที่สองนี้ก็คือมีตัวเลือกหลากหลายให้เยอะกว่าภาคแรกสุดนะ นะครับผม มีรถมากมายหลายคันเลยนะครับนะ แต่การสะสมอะไรก็ต้องมีด้วยนะครับนะ แบบนี้นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เหลือแค่สองช่องนะครับผม เวลาจะ ติดตั้งอะไรเนี่ยจะมีคำว่าขายกับจัดให้นะ ซึ่งก็มีอยู่แล้วผมก็ทำการขายแล้วกันนะครับนะ นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่สองช่องนะครับผม พอสะสมหมดก็ทำการรวบรวมนะ นะครับผม ตอนนี้คูปองการผลิตอะไรยังไม่เพียงพอนะ ก็ทำการ สุ่มเอานะครับผม โอเค อันนี้ก็มีครบแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่คูปองนะครับผมสำหรับอัปเกรดนะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลที่สิบสองนะฮะ ก็ใช้ คันนี้แล้วกันนะครับผม Toyota เอ อี แปดสิบหก นะ การทดสอบสลาลมก็คือการหักหลบกลวยนะครับนะ เป็นการทดสอบความสามารถของผู้ทดสอบนะ ใช้พวงมาลัยนะครับผม ในการควบคุมนะ และประเด็นคือในเกมมีล้อไม่เสมอกันด้วยนะครับนะ ซึ่งก็ต้องใช้ทักษะในการควบคุมให้เป็นพิเศษเลย นะฮะ แล้วทางโค้งด้วยคุณผู้ชมคือแบบ มันหักศอกพอดีอ่ะ ก็ต้องหักหลบโค้งแล้วก็กลวยนะครับผมเกือบชนไปแล้ว เรียบร้อยเลย ถ้าชนคือเรียบร้อยเลยนะครับนะ ที่สำคัญก็คือต้องใช้เวลาให้ดีด้วยนะครับนะ ต้องทำเวลาให้ดีที่สุดเลย นะครับ เพราะว่าเวลาคือมันสั้นนะ เอาตรงๆ โอเค มาทำการย้อนนะครับผมไปที่เลเวลที่หนึ่งเลยนะฮะ ไปดูตอนที่หนึ่งก็คือ การทดสอบขับนะครับผม เวลาเข้าเกมแรกๆเนี่ย ทุกคนก็ต้องเจอ ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับนะ เป็นขั้นตอนแรกเลยในการ ทำการทดสอบขับรถนะครับผม โอเค เลี้ยวขวาก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับนะ เลี้ยวซ้ายก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับผม เป็นคนที่รอบคอบนะครับผมในการขับรถนะ โอเค นะครับผม เปิดไฟพามานะครับผม แล้วก็ขับต่อไปเลย อันนี้จะให้เวลาในการขับรถเนี่ยค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับนะ เวลาค่อนข้างที่จะ ไม่หมดเร็วนะ ถ้าพูดตรงๆนะ โอเค ไปที่เลเวลที่สิบสองต่อเหมือนเดิมนะครับนะ กล้องตรวจจับความเร็ว ไอ้ด่านกล้องตรวจจับความเร็วเนี่ยคือมันก็หมายถึงคือแบบ ก็ต้องใช้ความเร็วตามที่กฎหมายมันกำหนดนะนะ จำกัดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมต้องชะลอความเร็วแล้วนะครับนะต้องชะลอไว้ก่อนแหละนะครับผม ผ่านกล้องเมื่อไหร่ก็ เหยียบให้สุดเลยทำเวลานะครับผม โอเคตอนนี้ผ่านกล้องแล้วเหยียบไปที่ แปดสิบ ไมล์ เก้าสิบ ไมล์นะครับนะ ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงและ บอกเลยว่า เวลามันคือ มันสั้นแล้วนะครับนะตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม แล้วนะครับผม สั้นมากแล้วนะครับนะ โอเคต้องทำเวลาแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วโอเค อือหือเกือบไม่ทันเลยนะฮะ ในเมื่อที่ชะลอความเร็วเนี่ยคือก็ต้องทำเวลาด้วยนะครับนะ แต่ถ้าเหยียบเกินไปเนี่ยก็คือไม่ดีนะมันจะตรวจจับนะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนคันนะครับนะโอ้โหดิฟว่ะ มีสิ่งกีดขวางด้วย คุณผู้ชมว่าดู ทัศนวิสัยนะ คือมันอยู่ในอุโมงค์อ่ะมันแบบว่ายังไงดีอ่ะ ผมว่าทัศนวิสัยคือมันไม่ค่อยจะดีนะเอาตรงๆนะครับแล้วก็ทำการดิฟด้วยอ่ะ แล้วดิฟคือต้องห้ามชนนะต้องใช้ทักษะในการขับรถเนี่ยในการดิฟเนี่ยค่อนข้างจะแม่นพอสมควรเลย นะฮะ สิ่งกีดขวางคือแบบมันเยอะมากคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมดูทางโค้งนะ ทัศนวิสัยคือแบบว่ามองไกลๆอ่ะมันจะไม่ค่อยจะดีนะเอาตรงๆคือมันจะมองไปทางตรงอ่ะคือไม่รู้ว่าสายตาผมมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะหรือว่าเป็นกับทุกคนด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอเคไปที่โอ้โหสิ่งกีดขวางอีกแล้วเจอหมอกด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รู้สึกว่าจะมีมุมกล้องที่ช่วยให้มองทางโค้งเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ไม่เป็นไร โอ้โหรถคือแบบทำมาจากชีวิตจริงเลยนะเนี่ย ใช้มุมกล้องนี้ครับผมบอกเลยว่ามองได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ครับผม ทัศนวิสัยคือแบบว่า จะมองเห็นได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ถ้ามาเล่นแรกๆเนี่ยคือแบบว่า ยังไงก็มองไม่เห็นอะต้องเล่นให้แบบว่ามันชินก่อนนะ เอาตรงๆ แล้วคือแบบว่าโค้งอะมันเยอะมากคุณผู้ชมโค้งคือแบบต้องหักหลบตลอดเวลา หักหลบทั้งสิ่งกีดขวางแล้วก็โค้งอ่ะ ให้ถึงเส้นชัยไปได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นงานที่แบบว่า ยากอยู่นะสำหรับคนที่มาเล่นแรกๆเนี่ย โอเค ตอนนี้นะครับผมอะไร คูปองยังไม่เพียงพอนะฮะ เหลือแค่สองช่องนะครับผม ไปที่ ถนนที่มีน้ำแข็งปกคลุมนะครับผมกับชั่วโมงที่เป็นเร่งด่วนนะครับนะ นะครับผม ชั่วโมงเร่งด่วนคือแน่นอนครับ รถต้องเยอะนะครับผม ทั่วถนนนะครับผม เยอะแน่ๆบอกเลย นะฮะ เจอกับน้ำแข็งที่ปกคลุมบริเวณบนท้องถนนต้องขับให้ ปลอดภัยที่สุดอ่ะ ต้องชะลอความเร็วด้วยอ่ะ เพราะว่ารถแม่งโคตรเยอะนะฮะ นี่ครับ ชั่วโมงเร่งด่วน รถวิ่งตลอดเวลา หลังเลิกงานอ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ เวลาค่อนข้างที่จะหมดเร็วด้วยนะครับนะ ก็ต้องทำเวลาด้วย มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยนะ เออ แต่ถ้าเล่นมาเรื่อยๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะชินแล้วนะครับนะ ก็ได้สามดาวเหมือนเดิมนะครับนะ ไปต่อ นะครับ เหรียญกับอุปกรณ์คงความเร็วรถ ไออุปกรณ์นี้คือมันก็หมายถึงแบบว่า คือมันจะคงความเร็วรถให้คุณอะ คือไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่ง เพื่อชะลอความเร็ว มันจะชะลอให้อยู่แล้วนะครับนะ ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไร เอาแค่ควบคุมอย่างเดียวก็พอนะฮะ หน้าที่เราอย่างเดียวก็คือทำการหักหลบพวงมาลัยนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บเหรียญนะ อยู่ที่ สิบสี่ นะครับผม เก็บเพิ่มเลยก็ได้นะฮะ สิบหก สิบเจ็ด โอเค เวลาคือแบบว่า ก็หมดเร็วนะ แต่ก็ทำเวลาไปได้นะครับผม อยู่ระหว่างการก่อสร้าง โอ้โห ถ้วยว่าคุณผู้ชม ต้องใช้ทักษะอีกแล้วนะครับนะ ประมาณว่าคือแบบขับยังไงอ่ะ ไม่ให้น้ำมันหกอ่ะ เออ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ คือเต็มถ้วยนะครับผม เต็มแก้ว ต้องขับให้อย่างราบรื่นที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับนะ เจอสิ่งกีดขวางด้วย คือแบบต้องขับให้ช้าด้วยอ่ะ แล้วก็ต้องทำเวลาด้วยอ่ะ คือมันเยอะมากคุณผู้ชม เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งเลยนะฮะ แต่สำหรับผมคือมันก็ไม่ใช่ปัญหาเว้ย เพราะว่าเคยเล่นมานานแหละ ผมยังพอรู้วิธีเว้ย ยังพอรู้หลักการเว้ยว่ามันต้องขับยังไงนะ นะครับ ให้สามารถถึงเส้นชัยได้ก่อนที่เวลามันจะหมดอะนะครับ แล้วก็ไม่ให้น้ำมันหกด้วยอะ ประมาณนี้นะ ซึ่งสำหรับผมก็คือไม่ใช่ปัญหานะ ก็ถึงเส้นชัยได้อย่างราบรื่นนะครับผม ตอนนี้น้ำหกเหลือแค่เจ็ดสิบเก้านะ น้ำหกเรียบร้อยแล้ว รางวัลประจำตอนนะครับผม ได้ทองนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบโปรนะ เล่นแบบแท้เลยคุณผู้ชม อ๋อความเร็ว ตอนนี้อยู่ที่เลเวลที่สิบสามนะ กติกาก็คือให้ เหมือนจะรักษาความเร็วอะ เหมือนไอ้ตรงปกอะปกของ สัญลักษณ์อะคือมันจะเหมือนรถที่มันระเบิดอะเหมือนเป็นจุดระเบิดอะ น่าจะใช่นะ นะครับผม ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วคุณผู้ชมต้องรักษาความเร็วแล้ว อุ๊ย ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับนะ มันบอกว่าความเร็วอะต้องรักษาอยู่เหนือที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นผมพอรู้วิธีแล้ว รู้วิธีแล้ว โอเค อันนี้ผมก็เคยผ่านมาเล่นนะ แต่ว่า ไม่ได้ มันไม่ได้เล่นนานอะคือจำไม่ได้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างอะ แต่ว่าด่านอะ คือไม่ได้เล่นนานมากคุณผู้ชม แต่ไอ้ด่านเนี้ยผมพอรู้หลักการแล้วว่าวิธีแก้ปัญหาคือจะต้องเป็นอะไรนะ คือวิธีแบบนี้ผมก็ทำการ เหยียบคันเร่ง เหยียบแล้วก็ปล่อย เหยียบแล้วก็ปล่อยเนี่ย คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ ความเร็วจะขอรักษาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เอาสักประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด แล้วกันนะ อันนี้กำลังดีเลยนะครับนะ แต่ก็ต้องทำเวลาด้วยนะครับนะ แต่ก็ถึงได้อย่างง่ายดายนะครับผม เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง การทดสอบสลาลม อุปกรณ์คงความเร็วรถ เอาเป็น คันนี้แล้วกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับนะ คือหน้าที่เราอะเมื่อถึงไออุปกรณ์เนี้ยคือ แค่ควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับนะ ส่วนความเร็วอะคือระบบมันจะช่วย มันจะ จำกัดว่าให้ใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะ มันก็จะส่งผลทำให้การบังคับควบคุมเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ การเลี้ยวเนี่ยคือค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ทำเวลาไปได้ดีเลยนะฮะ ตอนนี้เวลาคือยังไม่ถึงหลักหน่วยเลย ก็ถึงเส้นชัยแล้วนะฮะ level up นะครับ โอเค คูปองนะครับผม อัมจิ นะฮะ ระยะเวลาทดลอง แข่งเสร็จจบภายในเวลา ไป เอ อี แปดหก ถึงคันนี้แล้วต้องโชว์นิดหน่อยแล้ววะ นะครับ ไฟเลี้ยวทำงาน โอเค กูพร้อมแล้ว drift drift เดจาวู ทาคุมิเข้าสิง อยากจะใส่เพลงมากอะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ต้องใช้ทักษะในการ drift พอสมควรเลยนะฮะ ไม่คิดไม่ฝันว่าในเกมนี้ยังมี เอ อี แปดหก มาให้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่า ทันกระแสจริงๆนะสำหรับค่ายนี้ ส่วนใหญ่คือมันจะจำลองมาจากรถจริงทั้งหมดเลยนะ ถ้าสังเกตดูแล้วอะ อัมจิคูปองอะไร นะฮะ เบรกเสียหายการทดสอบสลาลม คือเบรกอะจะใช้การไม่ได้เหมือนเขาตัดสายเบรกออกอะนะครับ ก็ต้องชะลอความเร็วโดยการที่ให้รถเนี่ยมันไหลไปเองนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ทักษะพอสมควรเลย พยายามนะครับผมอย่าเหยียบเร็วนะครับนะเหยียบเร็วคือจะเบรกไม่ได้นะครับนะก็ต้องทำการทำแบบนี้ครับผมในการ แตะคันเร่งแล้วก็ปล่อยคันเร่ง นะครับผม แตะแล้วก็ปล่อย แตะแล้วก็ปล่อยอ่ะ ประมาณนั้นเลยอ่ะ คือทำไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมันก็ชินเองนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเส้นชัยแล้ว ไป ยาวไป ยาวไป นะครับผม เบรกใช้ไม่ได้ โอเค ก็ได้กี่ดาวเนี่ย สามดาวเหมือนเดิมนะฮะ ได้ทองเยอะนะครับผม มีตัวการแข่งรถเนี่ย เนี่ยขับ <laughs> ให้ยางราบลื่น โดยไม่ให้น้ำมันหกอ่ะ เฮ้ย ใครทักมาวะ ไม่พร้อมตอบ โอเค นะครับผม คือต้องเลี้ยวให้แบบ อย่าดิฟโดยเด็ดขาดอะถ้าดิฟก็คือน้ำหกแน่นอน หกเยอะด้วย เกือบศูนย์อะคิดดูอะ ก็ขับให้แบบปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ตอนนี้ก็ทำเวลาไปนะครับผม มีแอบดิฟบ้างนะครับนะ น้ำนะครับผมอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่านะ หกสิบกว่าแล้วคุณผู้ชม หกสิบแปด หก โอ้โห สามสิบกว่าแล้วคุณผู้ชม ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงเส้นชัยแล้ว ไม่ต้องสนใจนะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้มันปรับการควบคุมได้นะ เอาเอียงจอนะครับผม ไป เอียงจอครับ ดูซิว่าจะบังคับได้หรือเปล่า จะรอดหรือไม่ นะฮะ อันนี้ผมนั่ง นั่งขับนะ นั่งขับไม่ได้นอนขับเลย ถ้านอนขับคือเผลอตะแคงบอกเลยว่า รถชนแน่นะครับผม คือมัน มันเอียงจอไงอ่ะ มันเอียงจอนะครับนะ ต้องเข้าใจด้วย การบังคับเนี่ยถือว่า มันก็พอได้นะ นะครับผม ก็ถือว่าบังคับได้อยู่นะ แต่ถ้าขับเร็วอ่ะ บอกเลยว่า ถ้าจะบังคับยากหน่อยนะ แต่ก็พอทำได้นะฮะ โอเค สุ่มนะครับนะ คูปองอะไรสำหรับอัมจินะครับผม ไปไปไป ดูดิผลิตจะได้อะไร อ๋อ เทอร์ไบน์ อ๋อ ตรงนี้นะครับนะ จัดให้กดไปเลยนะฮะ ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วนะฮะ นี่ก็ผมคือ ต้องสะสมอะไรให้ครบหกช่องนะ ถึงจะ ประกอบเป็นคันได้ นะครับผม ซึ่งก็ต้องสุ่มเอานะครับนะ ว่าจะได้เป็นอะไรนะ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ ซึ่ง ตัวเลือกเยอะมากคุณผู้ชม เนี่ย อันนี้เป็นห้องแลบนะ ในการทดสอบนะครับผม ซึ่งก็ทำไปแล้ว สำเร็จไปอย่างง่ายดายนะครับนะ นี่ครับ เหลืออีกเยอะเลย นะฮะ นี่ครับผม มีแข่งแท็กซี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะเป็นแท็กซี่แล้วกันนะ ในโหมดนี้นะครับผม รอดูได้เลย นะฮะ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ